อ่ะสวัสดีเย็นวันเสาร์ครับมาทาน “อาหารสิงโต กัน นะครับนี่ อะไรนะน้ำตกเนื้อนะครับน้ำตกเนื้อเนื้อติดมันหน่อยอันนี้ลาบเป็ดนะครับลาบเป็ด เอาอันนี้ ซุปหน่อไม้ เสือร้องไห้ย่างนะครับผม แล้วก็น้ำจิ้มเด็ดๆน้ำจิ้มเด็ดๆอ่ะ ไปลุยเลยแล้วกันเรา เอาลุยเลยนะครับผมวันนี้ไม่ใช่ by แม่เก๋นะ วันนี้ by แม่ค้าอุดหนุนเขาบ้างแม่ค้า สนับสนุนกันโอเคไปลุยเลย นะครับแม่ไป
อาหารสิง
ไปใกล้ๆ ข้าวเหนียว ลาบเป็ด อืม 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 นี่ผักอะไรเนี่ย แม่ค้าก็ให้มา อืม โอ้นี่เสือร้องไห้ สองชิ้นเลย โอ้น้ำจิ้มเด็ดๆ อือหือ อืม เหนียวเลย ซุปหน่อไม้ อืม รสชาติดีนะ เหมือนอย่างหนึ่ง น้ำตกเนื้อติดมัน แม่ค้านี้สั่งได้ตามสั่งเลยบอกติดมัน ติดมันเกือบทุกชิ้นเลย คำใหญ่ๆ โอเค ขอบคุณครับ